พามาเบิ่งการไถมันร่องถี่ ปกติส่วนมากเขาจะไถร่องห่างครับ อันนี้เป็นร่องถี่ กะระยะประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเซนครับ ร่องที่ไปไถมาแต่ละร่อง ก็จะอยู่ที่ เอ่อ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบครับ ซึ่งมันเป็นระยะถี่พอดี อันนี้เป็นระยะที่แคบ คลองแรกเฮาก็ไถเปิดหน้าไปแล้ว เฮาก็จะแล่นชิดซ้ายครับ แล่นชิดตรงนี้นะ แล่นชิดให้มันอันนี้ที่สุดนะครับ เพื่อป้องกัน ป้องกันมันเหยียบต้นมันนะ เพราะว่าร่องมันแคบอีหลี โอ้ย แคบบักอย่างคักเลยแหละ <laughs> โอ้ มันสิไถได้บ่นี่ คือแคบคักแท้วะ อ่ะ ฝากติดตามคลิปยาวนะครับ